มานครศรีธรรมราชต้องทำอะไร ต้องกินเมนูเด็ดประจำถิ่น ต้องแวะไหว้พระดูวัฒนธรรม ต้องซื้อสินค้าชุมชน ต้องเที่ยวเช็คอินวิวสวย และต้องไปขนอม Festival ครั้งที่ 9 Light Up the Beach เข้าชมฟรีกับศิลปินแบบจัดเต็ม 9-10 สิงหาคมนี้ณหาดหน้าด่าน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหาดขนอมจะสนุกจนลุกเป็นไฟ กับเทศกาลดนตรีขนอม Festival ครั้งที่ 9 Light Up the Beach งาน festival ที่จุดไฟแห่งความสนุกให้ขนอม จากคอนเสิร์ตสุดมันริมทะเล 2 วันเต็มๆ กับศิลปินจัดเต็ม ETC Your Boy TJ ป๊อปปองกูลและโอ๊ตปราโมทซานิ มิลลิและ Dream Girls เจเจตริน และดีเจชื่อดังที่จะมาช่วยเติมสีสันความสนุกในยามค่ำคืน พร้อมแสงสีเสียงสุดอลังการ โซนอาหารทั่วไทยปะทะอาหารใต้กว่า 70 ร้าน และกิจกรรมเด็ดๆ ตลอดวัน เข้าชมฟรี 9-10 สิงหาคมนี้ ณ หาดหน้าด่าน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดโดยจังหวัดนครศรีธรรมราช และสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช